เที่ยวเมืองสวรรค์ครั้งที่สามสิบหกไปฉลองงานความสำเร็จที่วังสระทิพย์ สมเด็จพระชนนีเจ้าทรงประทานงานเลี้ยงแด่ผู้ทรงธรรมทั้งหลายและประกาศเกียรติคุณนายหยางเซิง วันที่สามสิบพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม พระอรหันต์จี้กงเสด็จลงประทับทรงกล่าวเป็นกรความว่า แม้มีมารผจญ จิตไม่จนทนต่อสู้ บนถนนมุ่งสู่สวรรค์ประดับชื่อไว้ บนทะเลทุกขาประภาคารส่องแสงให้ คุณธรรมเผยแพร่ไป เหล่าพุทธเทพต่างแซ่ซ้อง กลองธรรมละลัวตีนับได้ทีสามสิบหก คอยปลุกผู้งันงกให้ตระหนกแงนดูฟ้า หยางเซิงเสร็จภาระเพียรมานะไม่ค้างคาพระฉลองศรัทธาด้วยอมฤตสิบทนาน ท่องทั่วสวรรค์แล้วหนึ่งรอบภาระอันหนักหน่วงนี้นับได้ว่าเบาลงหนังสือเที่ยวเมืองสวรรค์เล่มนี้ได้ปรากฏต่อโฉมหน้าชาวโลกอย่างสดใส ซึ่งเป็นการแสดงการรวมกันระหว่างอาตมากับหยางเซิงซึ่งเต็มไปด้วยความสนุกสนานและความศักดิ์สิทธิ์แห่งทัศนียภาพแห่งสวรรค์และความเป็นอยู่ของเทพเทวะด้วยความชื่นชมยินดีต่างก็ขบขันตามอารมณ์ตนขอเพียงแต่มนุษย์อย่าดูเฉยๆควรที่จะเรียนแบบอย่างอาตมาและแสดงบทคุณธรรมชีวิตอย่างท่านหยางเซิงด้วย อันเป็นฉากหนึ่งของการแสดงการกุศล อันศักดิ์สิทธิ์ยิ่ง แต่ว่าเมื่อปิดฉากลงแล้วอาตมาจะนั่งเป็นผู้ชมผลัดเปลี่ยนให้พวกท่านขึ้นเวทีแสดงบ้างหวังว่าคงได้รับการปรบมือจากผู้ชมเช่นกันจงอย่าแสดงทะเลอทะล่าให้คนเขาไล่ลงหรือผู้ชมไม่ยอมรับชมอีก วันนี้เป็นวันสิริมงคลเจ้าหยางเซิงแต่งตัวดูสะอาดเรียบร้อยกายใจสะอาดหมดจดเตรียมตัวไปยังสระทิพย์เพื่อร่วมงานเฉลิมฉลองกันเถอะ
กระผมเตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว เกือบสองปีเต็มที่ติดตามท่านอาจารย์ท่องสวรรค์ รู้สึกปรีดาปราโมทย์ยิ่งนัก ภายในจิตใจก็รู้สึกขอบพระคุณยิ่ง
จิตของข้าก็เช่นกันขอเพียงจิตเราตรงกันนั่งอยู่บนดอกบัวอาจเดียวกันช่วยโปรดเวไนยสัตว์ด้วยกัน
ขอรับ บัวอาจช่อนี้ วันนี้รู้สึกขยายใหญ่ขึ้นหลายเท่า มีรัศมีเปล่งรอบๆ สดใสจริงๆ มองดูแล้วน่ารัก
พลางหว่านไถ พลางเก็บเกี่ยว บัวช่อนี้สามารถยอมให้นั่งนานโดยไม่จม นับว่ามันทนทานผิดธรรมดา เนื่องจากมีน้ำทิพย์ให้ความชุ่มชื่น ฝุ่นละอองที่ลดน้อยลงไป จึงทำให้ดอกบัวเปล่งปลั่งยิ่งเพิ่มขนาดขึ้น นี่คือผลบุญของเจ้าละ
หาไม่ได้ขอรับ
ไม่ต้องเกรงใจ เราไปที่สระทิพย์กันเถอะ
แดนสวรรค์ทำไมดูครึกครื้นผิดธรรมดา ดูเหมือนจะมีงานมงคลอย่างนั้น
เนื่องจากการโปรดเวไนยสัตว์ทั้งสามโลก ขณะนี้ได้แต่งหนังสือสำเร็จลงตามโองการ รู้กันไปทั่วสามแดน ทั้งมนุษย์และสวรรค์ต่างยินดี เทพ พุทธ และผู้ทรงธรรม ต่างหันษา เนื่องจากมีคัมภีร์ล้ำค่าเกิดขึ้นอีกเล่มหนึ่ง สำหรับเผยแพร่สู่ชาวโลก แทนเหล่าเทพพุทธ ช่วยกันโปรดมนุษย์ได้กว้างขวางขึ้น
อ๋อ สาเหตุอันนี้เอง จึงรู้สึกว่ากายเบาผิดปกติ เพราะได้รับหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ ช่วยเผยแพร่แทนสวรรค์ ทั่วเขตแดนสวรรค์ ต่างเต็มไปด้วยแสงสีรัศมีประกายทอง ดูสว่างไสวทั่วท้องนภาอากาศ ปลอดโปร่งไปทั่วสากลจักรวาล เป็นทัศนียภาพที่มหัศจรรย์อย่างยิ่ง
นี่คือแสงสวรรค์ หวังว่าชาวโลกจะได้อาศัยแสงธรรมนี้ เป็นแนวทางส่องทางเดิน อันนำไปสู่สวรรค์ ซึ่งที่นี้ปราศจากความทุกโศกทรมาน หรือความมืดมัวแต่อย่างไร มีแต่ความสว่าง และหฤหันไม่มีที่สิ้นสุด เอาถึงวังสะทิพย์แล้ว เราลงจากดอกบัวกันเถอะ
โอ้โห ข้างหน้าเห็นเทพ ผู้ทรงธรรมเต็มไปหมด เปล่งรัศมีอยู่รอบทิศ มีงานเลี้ยงฉลองเต็มไปหมด เหล่านางฟ้ากำลังฟ้อนรำ พร้อมกับมโหรีสวรรค์ เสียงก้องกังวาน ทำให้ผู้ได้ฟังมีความสำราญจิตเป็นอย่างยิ่ง
พระแม่กวนอิมได้เสด็จมาถึงแล้ว
วันนี้ฉันปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมงานฉลองอันพิเศษนี้ ขอเชิญทั้งสองท่านขึ้นมาบนนี้ มานั่งลงที่โต๊ะสำหรับแขกผู้มีเกียรติเถอะ
หยางเซิงตามข้ามา เราเข้าไปนั่งยังโต๊ะสำหรับแขกผู้ทรงเกียรติกัน
กระผมมิกล้า ในงานที่มีผู้ทรงธรรมมากมายเช่นนี้ เราควรจะนั่งอยู่ที่โต๊ะตัวสุดท้ายจะดีกว่า
วันนี้ไม่ต้องเกรงใจ ทำตามโอวาทของท่านกวนอิม
ขอรับกระผม เห็นผู้ศักดิ์สิทธิ์มากมายเช่นนี้ จิตใจรู้สึกประหวั่นพรั่นพรึง เพราะท่านเหล่านั้นกำลังจับจ้องมาที่ผมด้วยความยิ้มแย้ม
เรานั่งกันที่นี่เถอะ
ขอรับกระผม บนโต๊ะมีผลไม้แปลกๆวางเรียงจนเต็มไปหมด ยังมีน้ำอมฤตอยู่ถาดหนึ่ง มีกลิ่นหอมหวานโชยมา ภายในจิตรู้สึกยินดีที่อยากจะได้
งานเลี้ยงฉลองในวันนี้ พระชนนีเจ้าแห่งสระทิพย์ เป็นผู้ประทานให้เทพ พุทธะ ผู้ทรงธรรมจากทั้งสามแดนถูกเชิญให้มาร่วมงานด้วย พระศาสดาแต่ละศาสนาก็ได้ให้เกียรติมาด้วย เทพลือซุนเฮียงได้มาถึงพร้อมกับเทพแปดเทวดา
เทพหรือซุนเอียงประกาศว่า วันนี้ได้รับเทวโองการจากพระชนนีเจ้าแห่งสาทิพย์ให้เป็นผู้จัดงานเลี้ยงฉลองครั้งนี้ เพื่อเป็นรางวัลปลอบขวัญท่านอรหันต์จี้กงท่านหยางเซิงนับได้ว่าเป็นงานมหามงคลณ บัดนี้บรรดาเทพพุทธและผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายต่างก็มาพร้อมกันแล้วโต๊ะที่จัดเลี้ยงทั้งหมดมีหนึ่งร้อยกับแปดโต๊ะ
บรรดาท่านผู้ทรงธรรมได้นั่งเต็มไปหมดทุกโต๊ะ มีทุกศาสนา พวกเขาต่างนุ่งห่มอาภรณ์ที่แตกต่างกัน แต่ก็มีจุดเด่นของแต่ละแบบ
แม้ศาสนาจะแตกต่างกันซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตนแต่ความมุ่งหมายของศาสนาเหมือนกันคือเพื่อพยุงวิญญาณของมวลมนุษยชาติให้สูงขึ้นเพื่อเข้าสู่สังคมที่เหมือนกันโดยไม่มีความเห็นแก่ตนเพื่อสังคมที่มีความผาสุกเพราะฉะนั้นพวกเขาล้วนมีกุศลจิตพุทธจิตจึงสามารถได้รับผลธรรมเช่นขณะนี้โดยไม่ต้องกลับมาเวียนเกิดขณะนั้นท่านพระกสิติคันโพธิสัตว์ก็มาถึง เทพหรือซุนเอียงประกาศว่า ข้ามีตำแหน่งเป็นมหาอมาตย์แห่งตำหนักทองช่วยเทวกิจท่านเง็กเซียนฮ่องเต้ขณะนี้เป็นเวลาโปรดเวไนยสัตว์ภารกิจในสวรรค์จึงมีมากบัดนี้หนังสือเที่ยวเมืองสวรรค์จัดทำสำเร็จลงแล้วสามารถจะทำให้ผู้มีจิตมั่นคงในธรรมเป็นหลักในการปฏิบัติธรรมและมีความรู้ความเข้าใจในสภาพชีวิตของสวรรค์ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาได้แสวงหากันมาจะได้ไม่ต้องฝึกฝนกันอย่างผิดๆอันเป็นโชคลาภของชาวโลกบัดนี้ท่านเง็กเซียนฮ่องเต้ก็เสด็จมาถึงแล้วท่านสมเด็จพระชนนีเจ้าก็เสด็จมาถึงเช่นกันบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ลุกยืนแล้วกราบลงรับเสด็จ
พวกท่านไม่ต้องมีพิธีรีตอง เชิญตามสบาย
เทพหรือซุนเอียงกล่าวว่า ขอให้ท่านทั้งหลายลุกขึ้นแล้วนั่งลง
วันนี้เป็นวันเฉลิมฉลองความสำเร็จที่หนังสือเที่ยวเมืองสวรรค์ได้แต่งเสร็จ จิตแม่ปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง จึงได้จัดงานเลี้ยงเป็นพิเศษ ณ วังสระทิพย์ เพื่อแสดงความยินดี และผู้ทรงธรรมทั้งสามแดน ต่างได้รับเชิญเป็นตัวแทนในงานเลี้ยงครั้งนี้ด้วย
งิกเซียนฮ่องเต้กล่าวว่า ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของท่านพระชนนีเจ้าทำให้ทัศนียภาพแห่งสวรรค์ถูกเปิดเผยสู่ชาวโลก ความสำเร็จปราศจากอุปสรรคของหนังสือเที่ยวเมืองสวรรค์ทำให้จิตข้ายินดียิ่ง พระชนนีเจ้าได้จัดเลี้ยงฉลองในครั้งนี้เป็นการแสดงถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของสวรรค์ที่มีความห่วงใยในมวลชนขอให้มวลชนโปรดระลึกถึงจิตสวรรค์กับตนสู่หนทางสวรรค์ชำระล้างความใคร่ของมนุษย์มีจิตรักษาธรรมบำเพ็ญมหาสัจธรรมเพื่อให้บรรลุถึงจิตญาณเดิมเพื่อความสมบูรณ์ดีงามของจิตมนุษย์เมื่อดับชีพแล้ววิญญาณจะได้ยึดหลักธรรมคืนสู่ถิ่นเดิมอย่าได้ทำลายน้ำใจของพระชนนีเจ้าให้เริ่มงานณบัดนี้ท่านอรหันต์จี้กงท่านหยางเซิงโปรดทำใจให้สบายสบายรับการเลี้ยงนี้เถินขอรับเจ้าหยางเซิงไม่ต้องเกรงใจนะนี่คือความพระกรุณาของพระชนนีเจ้าและท่านเง็กเซียนฮ่องเต้ที่ประทานให้เริ่มลงมือได้ท่านเง็กเซียนฮ่องเต้กล่าวว่าขอให้ลูกทั้งหลายจงกลับเนื้อกลับตัวอย่าได้ก่ออกุศลเดินทางบาปเพื่อจะได้หลีกเลี่ยงเวรกรรมตอบสนอง
หนังสือเที่ยวเมืองสวรรค์ทำเสร็จลง พระธรรมรุ่งโรจน์ศาสนาอันศักดิ์สิทธิ์เผยแผ่กว้างขวาง น้ำมนต์จากกิ่งหลิวปะพรมทั่วพิภพ ผู้ที่มีบุญวาสนาเมื่อได้อ่านแล้วเข้าใจ ต้องปฏิบัติบำเพ็ญเพียร ก็จะสำเร็จมรรคผล หากยังมีการกล่าวร้าย ก็จะตกสู่อบายภูมิตลอดกาล ท่านหยางเซิงเป็นบัณฑิตชน ได้รับโองการให้ติดตามอรหันต์จี้กงไปท่องเที่ยวสามแดน เริ่มจากแต่งหนังสือเที่ยวเมืองนรก ได้เผยแผ่ทั่วโลก ผดุงจิตของมนุษย์ให้อยู่ในธรรม เหนี่ยวรั้งไม่ให้เสื่อมทราม ทำให้สะอาดหมดจด เป็นการสร้างแบบอย่างอันดีงามตลอดไป ขณะนี้เพื่อปิดทางไปสู่นรก และเปิดเส้นทางไปสู่สวรรค์ แม่จึงมีโองการให้แต่งหนังสือ เที่ยวเมืองสวรรค์ เปิดเผยความมหัศจรรย์ของสวรรค์ หย่อนบันไดสวรรค์ให้ไว้ บัดนี้ การท่องสวรรค์ครั้งที่สามสิบหก ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว ใจแม่ยินดีอย่างยิ่งนัก หยางเซิง ไม่ทำให้แม่ผิดหวัง เหมือนดังพระถังซัมจั๋ง ไปอัญเชิญพระไตรปิฎกทางทิศตะวันตก อดทนต่อความยากลำบาก ทนต่อการติฉินนินทา ผ่านด่านมารต่างๆ วิญญาณดั้งเดิมมั่นคงตลอดกาล จึงประทานรางวัลให้วิญญาณของบรรพบุรุษ ได้ขึ้นสวรรค์ ทั้งเก้าชั่ว ได้รับผลตามที่ให้ ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด ส่วนศิษย์ในสำนักเซี่ยเฮี้ยงตึง ได้เหนื่อยยาก ในการจัดทำหนังสืออย่างเสมอต้นเสมอปลาย จึงประทานผลให้คนทีละสิบส่วน และให้ติดชื่อบนป้ายสีทองด้วย เพื่อวิญญาณจะได้รับความสะดวก เจ้าหยางเซิง ซึ่งได้ปฏิบัติตามโองการจนสำเร็จ มีพลังปฏิบัติต่อไป เพื่อให้วิญญาณไม่ติดขัด จะได้รับคำสั่งใหม่ต่อไป เพื่อสำเร็จผลธรรมอันไร้สิ้นสุด เพื่อโปรดเวไนยสัตว์ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น
กราบขอบพระคุณพระชนนีเจ้า ลูกมีความรู้สึกว่าอ่อนจิตเหนื่อยกาย ไม่มีพลังความสามารถ ขอพระชนนีเจ้า โปรดประทานสติปัญญา เพื่อให้ลูกได้โปรดเพื่อนมนุษย์ ตามปณิธานที่ตั้งไว้
เจ้าไม่ต้องกังวล ธรรมสวรรค์ ย่อมตอบสนองประทานแก่ผู้มีกุศล เจ้าช่วยสวรรค์ประกาศธรรมอย่างเต็มที่แล้ว สวรรค์ย่อมช่วยเจ้า ให้สมปณิธานแน่ ยังมีมวลมนุษย์อีกจำนวนมาก ที่รอการกอบกู้อยู่ จงอย่าท้อแท้ใจเป็นอันขาด ต่อไป ยังต้องเผยแพร่คุณธรรมอันศักดิ์สิทธิ์อีก อันเป็นภาระที่ต้องช่วย
ขอรับกระผม มโหรีที่ไพเราะสนอหู เหล่านางฟ้าทรงอาภรณ์พริ้งเพรากำลังฟ้อนรำด้วยความงดงามอ่อนช้อย การเคลื่อนไหวของนางฟ้าก็คล่องแคล่วแผ่วเบา มิทราบว่าฝึกฝนมาอย่างไร
ออกกำลังกายอยู่เป็นประจำ ทำให้จิตเบิกบาน อย่าเห็นแก่รับประทาน ฝึกฝนอยู่เสมอ ไม่หวาดหวั่น ไม่กังวล อาภรณ์ธรรมชาติชุดหนึ่ง เราใช้ได้ตลอดกาล ยิ่งทรงก็ยิ่งงาม เพราะว่าร่างกายมีพลานามัยดี ถึงแม้ว่านางฟ้าจะไม่แต่งหน้า แต่ก็มีใบหน้าที่แดงละลื่อ กับสีขาวที่นวลผ่อง บริสุทธิ์น่ารักจริงๆ
ท่านอาจารย์กล่าวอย่างมีเหตุผล
ท่านอาจารย์จี้กงและลูกหยางเซิง อย่าเอาแต่คุย เดี๋ยวจะลืมรสชาติอันโอชาของอาหาร
ขอบพระคุณที่พระชนนีเจ้าทรงห่วงพระทัย
เรารับประทานกันให้เต็มที่เลย ผลไม้ทิพย์แม้จะมีมากก็ไม่เบื่อ ตอนนี้เห็นทีจะต้องขยายกระเพาะเพื่อบรรจุความพิสดารอันดีงามของฟ้าดิน
ขอรับ รสชาติอย่างนี้ทำให้ลืมเลือนได้ยาก พอน้ำอมฤตเข้าปาก มีกลิ่นหอมหวานติดตรึง กระผมขอดื่มคารวะท่านอาจารย์สักจอกหนึ่ง
ข้างดสุราแล้ว ขอใช้น้ำอมฤตดื่มแทนสุรา เชื่อว่าคงทำให้สุขภาพดีขึ้น และมีอายุวัฒนะเพื่อจะได้โปรดคนมากขึ้น
ท่านอาจารย์ชอบล้อเล่นจริงๆ โต๊ะข้างๆ มีท่านสมเด็จพระชนนีเจ้า ท่านเง็กเซียนฮ่องเต้ ท่านไตรวิสุทธิเทพ ท่านตีรัชภพ และพระศาสดาแต่ละศาสนา พวกท่านมีพระพักตร์ยิ้มแย้ม ต่างก็ร่วมงานเลี้ยง ท่ามกลางบรรยากาศอันละมุนละไมนี้
ท่านเหล่าจื้อกล่าวว่า เต่านั้นไม่มีคำกล่าว ที่กล่าวในหนังสือเที่ยวเมืองสวรรค์มีมากมาย หากมวลมนุษย์ไม่ฝึกเรียน ข้าเองไม่มีอะไรจะกล่าว หวังให้เข้าใจความหมาย อันแท้จริงของสิ่งไร้ที่สิ้นสุด เพื่อความสำเร็จในธรรมะอันสูงส่ง พระพุทธเจ้ากล่าวว่า พระพุทธธรรมก็ไม่มีคำพูด ที่พูดอยู่ในหนังสือเที่ยวเมืองสวรรค์ ขอให้มวลมนุษย์พิจารณาให้เข้าใจ หากมนุษย์ไม่พูดถึงพุทธะ พุทธะของอาตมาก็จะไม่พูด ดังนั้นหมายถึงทิศตะวันตกก็จะไม่มีพุทธ ดังนั้นจึงขอให้พระธรรมเผยแผ่สู่โลก เพื่อให้ชาวโลกได้สำเร็จจนพบพุทธะ ท่านคงจื้อกล่าวว่า บัณฑิตไม่พูดเรื่องของเขตแดนวิญญาณ หากตอนเช้าได้พบธรรม แม้ต้องตายเสียในตอนเย็นก็ไม่เสียดาย จิตที่ทำตามคำสั่งของสวรรค์ คือธรรม สดับธรรม รู้ธรรม ก็สามารถร่วมกับสวรรค์ได้ สวรรค์และมนุษย์รวมกันเป็นหนึ่ง ก็จะพ้นจากความเกิด ความตาย ธรณีบัณฑิตมีธรรม ก็สามารถก้าวไปสู่แดนศักดิ์สิทธิ์
การฉลองเริ่มขึ้นแล้ว ลูกท้อทิพย์กำลังสุกปลั่ง หวังว่าเวไนยสัตว์ทั้งหลาย จะฝึกฝนหมั่นเพียร เคารพหลักธรรมสวรรค์ รักษาคุณธรรมของมนุษย์ให้ดี แล้วงานเลี้ยงแห่งสะทิพย์กำลังตระเตรียมที่สำหรับคอยต้อนรับท่านอยู่ ปกป้องเที่ยงธรรม อันเป็นภาระที่หนักหน่วงมาก แม้จะทำหนังสือเสร็จสองเล่ม แต่เสียงธรรมต่างๆ ยังต้องอาศัยเจ้าเป็นผู้เผยแพร่ เพื่อสร้างโชคลาภให้มนุษยชาติ กอบกู้ผู้ลุ่มหลง ขอให้กระทำด้วยความสามารถเถิด
กราบขอบพระคุณพระชนนีเจ้าที่ประทานพรให้ ลูกจะขอปฏิบัติตาม
เจ้ามีโชคลาภและปัญญาอันลึกซึ้ง วันนี้ได้รับเกียรติจากคำสั่งของพระชนนีเจ้า มาร่วมงานเลี้ยงอันศักดิ์สิทธิ์นี้ เพื่อปฏิบัติด้วยความสบายใจ ไม่ต้องไปกังวลมาก เช่นนั้น อาจารย์จะมอบพัดให้สักเล่มหนึ่ง ชายแขนเสื้อที่โล่งเปล่า ทั้งสองข้างของข้านี้ ก็จะสามารถท่องเที่ยวได้ทั่ว มีความสุขสลาน เพื่อโปรดผู้มีวาสนา
จะติดตามรอยเท้าอาจารย์ แต่ขอให้ช่วยเหลือศิษย์ผู้โง่บ้างก็แล้วกัน
มิตรภาพตั้งหลายปีจะลืมเลือนได้อย่างไร วางใจเถอะ
ถ้าเช่นนั้นกระผมก็เบาใจแล้ว
เจริญพร ท่านอรหันต์จี้กง ที่นำเจ้าหยางเซิง ท่องเที่ยวทั่วสามแดน แต่งหนังสือได้โปรดคนจำนวนมาก ได้สำเร็จอริยมรรคชั้นสูงแล้ว เปล่งรัศมีแวววาว อวตารได้หมื่นแสน หาที่สุดมิได้ นับเป็นพระพุทธที่ทรงเมตตา
กราบขอบพระคุณพระชนนีเจ้าที่ประทานพรให้ อาตมาต้องการแต่ความเบาสบาย ไม่ต้องเป็นภาระที่คอยทวง อริยผลนี้ขอมอบให้แก่ผู้มีบุญวาสนา เทพหรือซุนเอียงกล่าวว่า งานเฉลิมฉลองสิ้นสุดลงแล้ว ท่านหยางเซิงเตรียมตัวคารวะตอบแทน
ขอรับกระผม กระผมได้มีโอกาสกำเนิดขึ้นในโลกนี้ บุญคุณของประเทศชาติ บิดา มารดา ครูบาอาจารย์ ที่อบรมเลี้ยงดู จนได้อุทิศกายเข้าสู่ธรณีธรรม ได้รับความกรุณาจากสวรรค์ มีคำสั่งให้ติดตามอาจารย์ ท่องเที่ยวสามแดนเพื่อแต่งหนังสือ บัดนี้หนังสือสำเร็จลงแล้ว และยังได้รับพระราชทานเลี้ยงจากพระชนนีเจ้าท่านเง็กเซียนฮ่องเต้ และเหล่าผู้ทรงธรรม รู้สึกประทับใจมาก ก้มลงกราบขอบพระคุณในความกรุณาธิคุณ และขอเจริญรอยตามความคิดท่าน และหนทางอันศักดิ์สิทธิ์ต่อไป
ลูกหยางเซิง ลุกขึ้นได้ แม่มีความยินดีที่หนังสือได้เผยแพร่ออกไปแล้ว ทำให้ผู้หลงผิดกลับตัวเป็นจำนวนมากจนนับไม่ได้ แม้จะเหนื่อยก็ได้รับผลตอบแทน ปลูกแตงย่อมได้แตง ปลูกถั่วย่อมได้ถั่ว ปลูกธรรมย่อมได้ธรรม วันนี้บัวอาจได้ขยายออกเปล่งปลั่ง อริยผลของเจ้าได้รับแล้ว จิตได้รับการปลอบขวัญแล้ว เพื่อเป็นการตอบแทนแก่ศิษย์ในสำนักเซี่ยเฮี้ยงตึง แม่จะประทานน้ำอมฤตให้หนึ่งกา ขอให้ท่านอรหันต์นำกลับไปให้เขาดื่มกัน เพื่อเพิ่มพูนสติปัญญา
กราบขอบพระคุณพระชนนีเจ้า ทรงประทานให้
น้ำอมฤตกานี้ได้มาไม่ใช่ง่าย มันเกิดจากหยาดเหงื่อและเลือดเนื้อผ่านการกลั่นกรองจากฟ้าดิน สุริยัน จันทรา ซึ่งปราศจากความขุ่น ดั่งน้ำทิพย์เป็นของล้ำค่าแห่งสวรรค์ ลูกท้อทิพย์เหลือเพียงลูกเดียว เจ้าหยางเซิง รับมันเสีย
ผมรับประทานมากแล้ว
ถ้างั้นข้าจะบีบน้ำของมันให้มารวมอยู่ในน้ำอมฤตเพื่อจะได้แบ่งปันให้ศิษย์ในสำนัก
ก็ดีสิครับ ท่านพี่ๆต่างก็เหน็ดเหนื่อย กระผมจะรับเสียคนเดียวได้หรือ ควรต้องเผื่อพวกเขาถึงจะถูก
ก็ดี เทพหรือซุนเอียงกล่าวว่า งานศักดิ์สิทธิ์สิ้นสุดลงแล้ว ทั้งหมดได้โปรดยืนขึ้น เพื่อส่งท่านอาจารย์จี้กงและหยางเซิงกลับสำนัก บรรดาผู้ทรงธรรมต่างเปล่งเสียงเจริญพร บุญกุศลเหลือนับคณา
กราบลาพระชนนีเจ้า ท่านเง็กเซียนฮ่องเต้ และบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้แผ่แสงธรรมปกคลุมไปทั่วโลก
ขอบพระคุณพระชนนีเจ้า ท่านเง็กเซียนฮ่องเต้ บรรดาเทพพุทธทั้งหลาย อาตมาขอลาก่อน เจ้าหยางเซิง รีบขึ้นบนดอกบัวเถอะ
ผมนั่งเรียบร้อยแล้ว ขอให้ท่านอาจารย์ถือกาน้ำอมฤตให้ดี
เจ้าวางใจได้ เรากลับสำนักเถอะ
กราบลาทุกท่าน มโหรีศักดิ์สิทธิ์กำลังบรรเลงเพลงอำลาจากกัน ทำให้เกิดอาลัยอาวรณ์เป็นอย่างยิ่ง
นี่คือรถเที่ยวสุดท้ายที่ข้าขับขี่และเป็นมัคคุเทศก์ด้วย เจ้าหยางเซิงต้องมีสติสัมปชัญญะ ภายหลังลงจากรถแล้วก็พักผ่อนสักครู่เพื่อฟื้นฟูวิญญาณ และหวังว่าวันหลังจากขึ้นรถบัวอาจอีกก็จะสามารถขับเคลื่อนได้เอง แล้วอาจารย์ก็จะอยู่เป็นเพื่อนข้างกายไปโปรดผู้มีบุญวาสนา
หากเป็นเช่นนี้ กราบขอบพระคุณอาจารย์ที่ประทานสติปัญญาให้ ทำให้บรรพบุรุษของศิษย์พลอยได้รับเกียรติอันนี้ไปด้วย
ในโลกนี้ไม่มีอะไรที่ได้มาโดยไม่ต้องทำอะไรเลย นี่เป็นโชคลาภที่เจ้าควรได้ เสียงเครื่องยนต์ค่อยๆเบาเสียงลง เสียงลมพัดผ่านก็เบาลง ที่บรรทุกเอาหนังสือเที่ยวเมืองสวรรค์นี้ แต่ละคำ แต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี จนกระทั่งรวบรวมข้อมูลที่มีค่า จัดพิมพ์เป็นคัมภีร์สวรรค์เล่มหนึ่ง อาตมาจะส่งมันไปถึงที่หมาย และรถคันนี้ก็ส่งเข้าอู่ซ่อม เติมน้ำมัน มันผ่านการท่องเที่ยวอันยาวนาน ทั้งคนขับและผู้โดยสารต่างเพลียตามๆกัน ควรพักผ่อนได้แล้ว เพื่อเตรียมตัวท่องเที่ยวใหม่ สวัสดี สำนักเซี่ยเอี้ยงตึงถึงแล้ว หยางเซิงลงจากดอกบัว วิญญาณกลับเข้าสู่ร่างดังเดิม